วันนี้ก็เราจะมาทำการ unbox ที่ไม่มีกล่องเลย มีแต่ถุงทั้งนั้นเลยนะคะ ของที่เราจะมาทำการ unbox ในวันนี้นะคะ จะอยู่ในหมวดหมู่ของ เครื่องแต่งกายนะคะ ช่วงหลังๆมาไม่ค่อยได้ทำ unbox เพราะเวลามีของมาส่งเราก็แกะใช้เลยนะทุกคน อันเนี้ยต้องห้ามใจตัวเองมากๆให้ไม่แกะ แล้วก็แบบสามารถรวบรวมได้จำนวนหนึ่งนะคะ ความพิเศษของคลิป unbox ในวันนี้นะคะ แม็กอาจจะมีการลองให้ทุกคนดูด้วย เผื่อว่าใครชอบแบบไหนจะได้ไปซื้อตามกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรกันบ้างนะคะ มาที่อันแรกนะคะ อันนี้จากร้าน sosay stuff นะคะ ซองที่เล็กที่สุด หมวดเครื่องประดับเนาะ อันนี้คือมีร้านส่งมาให้แม็กนะคะ อันนี้แม็กไม่ได้ซื้อนะ เขามีโปรโมชั่นบอกว่าถ้าแคปมาจากคลิปนี้แถมแหวนฟรีหนึ่งวงนะคะทุกคน อันนี้มีทั้งหมดสี่ชิ้นนะคะทุกคน เดี๋ยวเราจะมาลองให้ดูทั้งสี่อันเลยดีกว่า มันเป็นงาน handmade อะเป็นแบบลูกปัด คือตอนเด็กๆอะแม็กชอบ อู้ยืดได้ อันนี้มันยืดได้ คือตอนเด็กๆอะแม็กอะชอบ ลูกปัดมาก นี่ เป็นแหวน อันนี้เป็นสร้อยข้อมือนะคะ เป็นลายเดซี่ เราจะสามารถใส่ได้ไหมเนี่ย ใส่ยังไงก่อนเดี๋ยว จำได้ว่าแม็กเคยบอกไปในคลิป fifty Facts About Me ประมาณ สองปีที่แล้ว <laughs> ซึ่งมันเป็นคลิปที่เก่ามากๆนะคะ เคยบอกไปว่าเราอะไม่ชอบใส่เครื่องประดับนะ ซึ่งจริงๆก็เมื่อก่อนอะไม่ชอบใส่จริงๆ แต่ว่าเดี๋ยวนี้ชอบใส่มากขึ้นแล้วนะทุกคน เดี๋ยวนี้ชอบใส่สร้อยชอบใส่อะไรแบบมากขึ้นแล้ว เพราะรู้สึกว่ามันทำให้การแต่งตัวของเราอะดูมีอะไรมากขึ้นนะ เพราะแม็กเป็นคนชอบแต่งตัว <laughs> ใส่ไม่ได้ คือแม็กเป็นคนชอบแต่งตัวน้อยไง ก็เลยพอพอเวลามันมีเครื่องประดับมาช่วยอะ มันทำให้การแต่งตัวเรามันดูแบบดูเสร็จ ดูเสร็จมากขึ้นอะอุ๊ยอยากใส่อะแต่ใส่ไม่ได้อะ ก็เลยช่วงเนี้ยก็เลยชอบเครื่องประดับมากขึ้นแล้วนะคะทุกคน คือคนเรามันก็มีการเปลี่ยนแปลงอะเนาะ <gasps> ใส่ได้แล้ว ใส่ได้แล้วทุกคน น่ารักมากเลยอะ อันนี้ก็จะเป็นแหวนกับเป็นกำไลเหมือนกันนะ เอ้ย อันนี้เป็นแบบยืดๆได้นะ ใส่ง่าย อันนี้เขาก็ทำมาให้มันเหมือนเป็นดอกเดซี่เหมือนกันนะทุกคน หรือมันคือไข่ดาว หรือคือดอกเดซี่ อันนี้ก็มีแหวนมาให้เหมือนกันนะคะ เครื่องประดับเต็มตัวแล้วตอนเนี้ย <laughs> นี่ อุ๊ย มันมีกำไลข้อมืออีกอันหนึ่งทุกคน อันนี้เป็นอันเล็กเนาะ เป็นแบบ minimal หน่อย ตอนนี้เครื่องประดับเยอะมาก อุ๊ยอุ๊ยยังไม่หมดอ่ะทุกคน ยังมีอันนึงนะคะ อันนี้เป็น เป็นสร้อยนะ เขาไม่ได้มีแค่ สร้อยข้อมือนะ เขามีสร้อยคอด้วย เครื่องประดับเต็มตัวไปหมด ไป เราไปต่อกันนะคะทุกคน เราจะใส่สร้อยต่อไปไหม ใส่ไปก่อนแล้วกันเนาะ อันนี้จากร้าน G A K K I เป็นเสื้อนะคะ เป็นเสื้อกล้ามสีขาวนะคะ นี่มันจะเป็นอย่างนี้ คือช่วงเนี้ยแม็กชอบใส่เสื้อกล้าม แล้วก็ทับด้วยเสื้อ shirt หรือว่าเสื้อคลุมอะไรเงี้ย ให้มันดูมี layer สามารถเอาไปใส่ได้กับหลายลุคมากๆเลยทุกคน เนี่ยเวลาที่เราใส่เสื้อกล้ามแบบนี้ใช่ปะ ก็ถ้าเราใส่สร้อยกับสร้อยอ่ะ มันจะดูแบบดูไม่โล่งเกินไป ไปต่อที่ถุงต่อไปนะคะ sep sixteen dot home นะคะ อุ้ย อุ้ย มีโปสการ์ดมาให้ด้วย น่ารักมากเลยอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นเสื้อลายดอกนะ เป็นทรงแบบแขนตุ๊กตานะคะ ลายจะเป็นลายดอกไม้เล็กๆอย่างนี้นะคะ จากร้าน Everything Girls Want อันนี้ก็เป็นเสื้อกล้ามอีกแล้วนะคะทุกคน แต่ว่าจะเป็นเสื้อกล้ามที่มีสีฟ้านะ คือช่วงเนี้ยแม็กอินสีฟ้ามากเลยอะชอบ อยากสั่งเสื้อกล้ามสีฟ้ามานะคะ เพราะว่าแบบถ้าเราใส่เสื้อกล้ามที่มันสีสีใช่ป่ะ แล้วเราก็ใส่เสื้อคลุมที่เป็นสีขาวทับอะ มันก็จะดูมีอะไรมากกว่าใส่ทั้งข้างในขาวแล้วก็ข้างนอกขาวเว้ย มาที่อันนี้กันดีกว่า ซองสีฟ้าน่ารักมากเลย ชูวาชีวานะคะ อันนี้เป็นหมวกนะคะ น่ารักมากเลย ชอบมากเลยอะ คือแม้เราชอบใส่หมวกเว้ยทุกคน แต่เรายังไม่มีหมวกทรงนี้เลยนะ มันจะหมวกอะ ก็จะมีเชือกด้วยกันหมวกปิว <laughs> กันหมวกปิวบรุชไปอย่างเงี้ย มันก็จะยังติดคอเราอยู่ น่ารักมาก อันเนี้ยเออ ไอ ไอ ไอที่คาดอันเนี้ย มันสามารถเอาออกได้นะทุกคน เขามีให้เลือกที่คาดด้วยนะ แบบมันจะมีหลายสีอะ เลือกตามชอบได้นะคะ แต่ว่าแม็กเลือกให้มันสีเข้ากับหมวก ชอบมากเลยอะ <laughs> เราจะขอใส่หมวกแล้วก็ unbox ไปจนจบคลิปนะคะทุกคน อันนี้จากร้าน Pretty Bikini นะคะ ทุกคนกำลังคิดว่ามันเป็นบิกินี่อยู่แน่ๆเลย เพราะชื่อร้านมันคือ Pretty Bikini เอือ สีฟ้าอีกแล้ว <laughs> อันนี้เป็นชุดว่ายน้ำนะคะทุกคน เป็นชุดว่ายน้ำสีฟ้า แม็กอะเป็นคนที่ชอบชุดว่ายน้ำที่เป็น one piece นะ แบบเป็นชิ้นเดียวอะ เพราะเรารู้สึกว่ามันน่ารักอะ นี่นะคะ มันจะเป็นชุดว่ายน้ำที่แบบข้างหน้าตรงเนี้ยมันจะเป็นย่นๆอะทุกคน น่ารักมากเลยอะ มันแบบมันมี detail ความย่นตรงเนี้ย มันดูแบบไม่ใช่ one piece ปกติทั่วไป มันมีแบบการดีไซน์ออกมาให้ตรงนี้มันย่นย่นเพิ่มความน่ารักนะคะ แล้วสีมันน่ารักมากจริงๆ อุ้ยดูดิ เข้ากับหมวกมากเลยอะ <laughs> อุ้ยแต่ผ้ามันดีมากเลยเนี่ย อันนี้แม็กซื้อมาแบบไม่แพงเลยอะถูกมาก ในราคาของชุดว่ายน้ำแม็กคิดว่ามันจริงๆชุดว่ายน้ำมันน่าจะแพงกว่านี้ได้อะ รู้สึกดีใจที่ซื้อมา eleven sep dot official นะคะ เซฟอีกแล้ว เป็นกระเป๋าลายสกอตนะ อันนี้มันมีความขยุกขยิกอีกแล้วทุกคน ไอความขยุกขยิกเนี่ย มันทำให้สิ่งของมันดูน่ารักขึ้นอะเป็นกระเป๋าผ้านะคะทุกคน มีตัวที่เป็นป๊อกแป๊กแบบนี้ด้วยนะ เหมาะมาก ชุดนี้คือออกข้างนอกได้เลยนะทุกคน มีหมวกมีกระเป๋าพร้อม ข้างในก็มีเป็นช่องเล็กๆแยกให้ อันนี้เหลือถุงสุดท้ายแล้วนะทุกคน แต่ว่าเป็นถุงที่ใหญ่มาก ชุดออกกำลังกายนั่นเอง <laughs> เยอะมากจริงๆทุกคนจากแบรนด์ Slowly นะคะ เป็นแบรนด์เกี่ยวกับชุดออกกำลังกายนะ ทุกตัวแม็กเป็นคนเลือกเองนะ ซึ่งในช่วงนี้เราก็มีการกลับมาออกกำลังกาย ชุดออกกำลังกายอ่ะมันมีผลต่อการออกกำลังกายเหมือนกันนะทุกคน เพราะว่ามันจะทำให้เรามีแรงที่อยากจะออกกำลังกาย มาที่ตัวแรกกันเลยนะคะ ซึ่งอันนี้คือ sport bra สีชมพู ชุดออกกำลังกายของแบรนด์เนี่ยคือน่ารักมาก สีมันสวยมาก ดูดิทุกคน อุ้ยแล้วผ้าเขาดีมากทุกคน ให้ดูเนื้อผ้าไกลๆ จะมี detail ตรงข้างหลังเป็นสายไขว้แบบนี้นะ ก็จะปิดมาถึงเอวตรงนี้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาเป็นอันนี้นะคะ อันนี้คือกางเกงขาสั้นสีชมพู เป็น สีที่แม็กเลือกมาเข้าเซตกันนะ คือกางเกงเขาว่าน่ารักมากๆเหมือนกัน เพราะว่าเวลาออกกำลังกายแม็กชอบใส่กางเกงขาสั้น ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นกางเกงขาสั้นที่มันมีซับในด้วยนะทุกคน เวลาที่เรายกแข้งยกขามันจะได้ไม่โป๊ ซึ่งสีมันอะเข้ากันมากทุกคนดู <laughs> คือแม็กก็เลือกตั้งใจเลือกให้มันเป็นสีที่แบบเข้ากันได้แบบนี้นะคะ ต่อไปก็จะเป็น sport bra สีขาวนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น sport bra ที่เป็นสายเล็กๆแบบนี้นะ ข้างหลังก็จะเป็นไขว้แบบนี้ คือมันมีสีชมพูแล้วใช่ปะ ก็เลยตั้งใจว่าจะแบบเอาสีที่มันดู basic มาด้วยนะคะ แน่นอนนะคะ มี sport bra สีขาว <laughs> เราก็ต้องสั่งกางเกงสีขาวมาเหมือนกันนะคะทุกคน นี่นะคะ แต่อันเนี้ยจะเป็นกางเกงขายาวนะ เผื่อว่าเราจะเปลี่ยนจากขาสั้นมาขายาวบ้างนะคะ ก็เลยสั่งขายาวมาเผื่อด้วยนะ ผ้าเขาดีมากทุกคน ผ้าเขายืดหยุ่นดีมากเลยอะ แล้วก็ตรงเนี้ยข้างบนอะก็จะมีซับในด้วย อันนี้ก็เป็นเซ็ตสีขาวนะคะ สีต่อไปก็จะเป็นสีนี้นะคะ คือแม็กก็มองว่ามันเป็นสีเทานะ มันคือสีเทาที่แบบมีความ ฟ้าๆนิดนึง ซึ่งส่วนตัวเราชอบสีฟ้าเทามาก ก็เราก็จะคิดว่ามันเป็นสีฟ้าเทาละกัน เราจะได้ชอบมัน sport bra สีฟ้าเทา <laughs> ทั้งที่ทุกคนอาจจะเห็นว่ามันเป็นสีเทาแต่เราขอมโนว่ามันเป็นสีฟ้าเทาแต่มันก็มีความฟ้าอยู่เล็กๆข้างหลังเป็นอย่างนี้นะ ก็คือจะไม่เว้าข้างหลังนะคะ อันนี้ดูตัวเล็กมากเลยเนาะ เราจะใส่ได้ไหมเนี่ย และแน่นอนค่ะในเมื่อเรามี sport bra สีฟ้าเทา เราก็หนีไม่พ้นกับการที่จะมี กางเกงสีฟ้าเทาด้วยเหมือนกันนะคะทุกคน กางเกงมันจะมีความเทามากกว่าเสื้ออยู่อะเสื้อจะมีความฟ้ากว่านิดนึงนี่ อันนี้จะเป็นกางเกงขาสั้นนะคะ แต่ว่าดีไซน์จะไม่เหมือนตัวแรกนะ ข้างในก็จะมีเป็นซับใน จบไปกับเซตที่สามนะคะ เซตสีฟ้าเทา ต่อไปนะคะ มาที่เซตสุดท้ายนะ ก็คือสีดำนั่นเองนะคะ มันมันเป็นสิ่งที่ควรมีต่อให้เราจะไม่ชอบสีดำก็ตาม จริงๆแม็กก็เป็นคนไม่ชอบสีดำเลยอะเวลาเราใส่สีดำแล้วเราจะดูผอมนะ แล้วเวลาเหงื่อออกอะมันก็จะมองไม่ค่อยเห็นด้วยนะคะ คือแม็กเป็นคนที่เหงื่อออกเยอะมาก มากๆ แล้วถ้าสมมติว่าเราใส่ที่แบบสีอ่อนเงี้ย เวลาเหงื่อออกมันก็จะเห็นว่าเป็นรอยเหงื่อออกเยอะ ซึ่งแม็กไม่ค่อยชอบเท่าไหร่กับการเหงื่อออกเยอะของตัวเอง มันจะดูแบบ มันจะดูเปียก <laughs> ก็เลยคิดว่ามีสีดำไว้ก็ดีเผื่อเวลาที่เราไปออกกำลังกายข้างนอก แล้วไปเจอคนอะไรเงี้ย เราไม่อยากเป็นมนุษย์ที่ดูตัวเปียกอะแล้วก็ใส่สีดำ แน่นอนมี sport bra สีดำก็ต้องมีกางเกงสีดำแน่นอน ซึ่งกางเกงอันนี้มันเป็นกางเกงแบบเลกกิ้งนะคะ เพราะว่าแม็กก็เป็นคนที่ช่วงขาค่อนข้างใหญ่นะคะ เราก็เลยเลือกกางเกงทรงเนี้ย ให้มันเป็นสีดำนะ เพราะมันจะได้ดูขาเล็กลง อันนี้ก็จะเป็นเซตสีดำนะ ทุกเซตอะแม็กตั้งใจเลือกให้มันมีความหลากหลายอะแบบหลากหลายทั้งสีแล้วก็กางเกงก็หลากหลายแบบ เพื่อที่ว่าเราจะเอามา mix and match กันได้ด้วยนะคะ อย่างเช่นวันไหนเราอยากใส่กางเกงตัวนี้กับเสื้อสีชมพู มันก็ได้ หรือเราอยากจะใส่กางเกงตัวนี้กับเสื้อสีฟ้ามันก็ได้ทุกคน หรือเราจะใส่สีขาวนะคะ แบบนี้กับกางเกงสีชมพูแบบเนี้ย มันก็ได้ มันก็น่ารักเหมือนกัน กางเกงสีฟ้าเทาแบบนี้นะคะ sport bra สีดำแบบเนี้ย มันก็ได้นะคะ คือทุกอย่างมันสามารถแบบ mix and match กันได้อะคือเราซื้อมาแค่สี่ชุดใช่ปะแต่มันสามารถเกิดได้อีกเป็นแบบ เป็นสิบสิบชุดเลยนะคะ กับการที่เราเอามา mix and match กัน
When you're down and you stare out your window, hoping that you'll come up with some words to say. That's not okay. When you feel like you're fed up with heartbreak, and you know that you can't take another day. Well, that's not okay.
ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับคลิป unbox ในวันนี้นะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะสำหรับวันนี้นะคะ แม็กต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน บ๊ายบาย
Don't you know that you move with your body? Don't you know that you move?